สนับสนุนโดยอาลานิกชนิดเม็ด ตัวยาลอราทาดีน ภูมิแพ้ดูแลด้วยอาลานิกชนิดเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา โควิด สิบเก้า ยังหนักหน่วงเสียชีวิตรายวันพุ่งสูงสุดครั้งใหม่ สี่สิบเจ็ด คน ป่วยอีกกว่า สามพัน ผู้ติดเชื้อในเรือนจำดีดทะลุหลักพันอีกครั้ง
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เล็งนำเข้าซิโนฟาร์มทางเลือกใหม่ประชาชนด้านโฆษกสบคโต้ข่าวชะลอการลงทะเบียนหมอพร้อมยันไม่เกี่ยววัคซีนขาดมือ
โควิดก็ยังไม่ซาอินเดียยังเจอพายุยาอาสถล่มซ้ำเร่งอพยพประชาชนนับล้านส่วนไทยเจอแค่หางเลขยังกระเจิงฝั่งอันดามันโดนทั่วหน้าทะเลคลื่นสูงเกือบสี่เมตร
และชายคลุ้มคลั่งกลางวันแสกๆบุกใช้ขวานจามตู้ เอ ที เอ็ม พังยับชาวบ้านคาดป่วยทางจิตจี้ครอบครัวรีบพาตัวรักษาด่วน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภาคเที่ยงนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
วันนี้อยู่กับคุณสุคนเพชรผลประดิษฐานนท์ผมกฤษดานวลมีและล่ามภาษามือคุณกัญชาธนพันธ์นะครับ
ทักทายคุณผู้ชมที่รับ